ครับนี่เป็น ตัวอย่างท่อนพันธุ์อ้อยสุพรรณบุรี50ของบ้านสวนหนึ่งนิรันดร์นะครับ ที่ผมขายอยู่ท่อนละ5 บาทที่บอกว่าท่อนละ5 บาทก็จะเป็นแบบนี้นะครับ1ท่อน2ข้อตานะครับนี่นะครับ นี่ก็ใช่ทั้งหมดเลยนะครับ2ข้อตา มันจะมีบางท่อนที่มี3ข้อตาก็มีนะครับ นี่นะครับ ตรงไหนที่เป็นข้อ ทีๆก็จะเป็น3ข้อตานะครับ นี่นะครับ แต่ตรงนี้ยังไม่เห็นนะครับ นี่นะครับ1ท่อน2ข้อตาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เป็นท่อนที่ พร้อมกับการทำพันธุ์นะครับนี่ครับอย่างท่อนนี้ จะมี3ข้อตานะครับเพราะว่าเป็นท่อนช่วงปลายก็จะข้อถี่หน่อยนะครับ3ข้อตา นี่นะครับ นี่นะครับเป็นตัวอย่างที่ว่า ท่อนละ5 บาท2ข้อตาก็มี3ข้อตาก็มีนะครับ นี่ครับอย่างท่อนนี้ก็3ข้อตานะครับ2ถึง3ข้อตานะครับที่เราจะ ให้กับทางเพื่อนๆไปได้ปลูกต่อนะครับ นี่นะครับ นี่ก็ตัดเมื่อคืนนะครับหั่นเมื่อคืนนี้ นี่ครับ3ข้อตา นี่นะครับอย่างท่อนนี้ก็3ข้อตานะครับ3ข้อตาก็มี2ข้อตาก็มี อย่างเจ้านี้ก็สั่งมา50ท่อนนะครับ50ท่อน เดี๋ยวมาดูด้านนี้นะครับ ด้านนี้เขาสั่งมา200ท่อนนะครับ200ท่อน นี่ครับ200ท่อน ก็จะอยู่ด้านนี้ นี่นะครับ นี่ครับท่อนละ5 บาทนะครับมี2ข้อตาฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้2ข้อตานี่ครับ3ข้อตาก็มีนะครับฝั่งนี้1ข้อตาฝั่งนี้2ข้อตา1ข้อตาถ้าเขางอกก็หมายถึงว่า1ข้อตาก็ได้ต้นอ้อย1ต้นนะครับต่อ1ตานะครับนี่คือที่เขายังไม่ได้แตกกอนะครับสมมุติว่าเราปลูก เป็นหลุม อย่างเงี้ยเราใส่ท่อนหนึ่ง2ท่อนต่อหลุมเนี่ยก็หมายถึงว่าถ้าเขางอก 100% เราก็จะได้ ต้นอ้อยขึ้นมา4ต้นนะครับถ้าเราใส่3ท่อนก็จะเป็น ขึ้นมา6ต้นเลยนะครับนี่นะครับ แต่ว่าสุพรรณบุรี50เป็นอ้อยค่อนข้างจะแตกกอดีนะครับเรา ไม่ต้องไปใส่เยอะขนาดนั้นก็ได้นะครับหลุมละ1ถึง2ท่อนก็ ถือว่าเพียงพอแล้วนะครับนี่นะครับอย่างท่อนนี้ก็3ข้อตานะครับ3ข้อตา 2 ถึง 3 ข้อตานะครับ แต่ส่วนมากจะเป็น2ข้อตา เพราะว่าท่อนทางช่วงปลายเขาจะถี่นิดนึง ข้อถี่นิดนึง ผมก็จะตัดเป็น3ข้อตาไปเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ 2 ถึง 3 ข้อตา วันนี้ก็จะไปจัดส่งที่ไปรษณีย์นะครับ ส่วนเรื่อง ค่าขนส่งนี่ ต้องไปที่ไปรษณีย์นะครับ ถึงจะรู้ เพราะว่าไปรษณีย์เขาใช้วิธีการส่งแบบชั่งน้ำหนักนะครับ ชั่งน้ำหนักเอา ก็จะรู้ตรงค่าขนส่งตรงนั้นเลย จะเป็นการส่งแบบ EMS นะครับ EMS ชั่งน้ำหนักแล้วก็ ถ่ายหลักฐานส่งให้ทางไลน์นะครับ ก็ จะได้ ตรงนั้นเลยนะครับ ก็จะดู รู้น้ำหนักตอนส่งนั่นเลย เราจะส่งเป็นเรทที่เขาส่งผลไม้นะครับ เพราะว่าเขาจะ ทางไปรษณีย์เขาจะดูแลกล่องเป็นพิเศษนะครับ เรทผลไม้แล้วก็จะถึงเร็วกว่า อย่างที่ว่า ถ้าเวลาเราส่งผลไม้ถ้าเขาจะดูแลกว่าดีกว่ากล่องทั่วไปนะครับ เพราะว่าเขากลัวเสียหาย นี่ครับเป็นประสบการณ์ที่เรา เคยสั่งพวกสินค้าเกษตรพวกพันไม้มาจาก หลายๆขนส่งนะครับ รู้สึกว่าไปรษณีย์นี่จะมา สภาพที่ ดีที่สุดนะครับ ถ้าเทียบกันกับขนส่งอื่นๆ แต่ว่า ค่าส่งอาจจะแพงกว่านิดนึงนะครับ เราก็ ไม่เป็นไรนะครับ ขอให้ของเรา ถึงอย่าง ปลอดภัยนะครับ นี่นะครับ ท่อนพันอ้อยสุพรรณ50จากบ้านสวนหนึ่งนิรันดร์นะครับ เมื่อวานก็ไปตัดไปคัดมาเลยนะครับ เอาที่แบบดีที่สุดนะครับ ส่วนเรื่อง จะงอกดีหรือไม่ ผมว่ามันงอกดีอยู่แล้วแหละครับ เพราะว่าสุพรรณ50ถ้าได้ท่อนพันธุ์ที่สมบูรณ์ แล้วก็ มีวิธีการเพาะหรือว่าการปลูกที่ ไม่ เสี่ยงจนเกินไป เสี่ยงจนเกินไปหมายถึงว่า ถ้าสมมุติว่าเราไปปลูกหน้าฝนนี้นะครับ ถ้าพื้นที่เราเป็นที่น้ำขังอย่างนี้ ถ้าเราเอาไปท่อนพันธุ์ไปลงนี่ มันจะ เน่านะครับ เน่าแล้วก็ ไม่งอกเลยนะครับ ถ้าเป็น พื้นที่ชื้นแฉะ เอาลงไปปุ๊บ มีน้ำขังแฉะเกิน3วันติดต่อกันนี่ ไม่งอกแล้วนะครับ 3-4 วันนี่หมดสิทธิ์แล้วนะครับ ไม่งอกเลย ถ้าท่าน เอาอ้อยไปปลูกนี่ ถ้าเอาไปลงดินแล้ว ถ้าผ่านไปสัก2 อาทิตย์ถ้าไม่โผล่มานี่แสดงว่า มันไม่เกิดแล้วนะครับไม่ต้องรอแล้วนะครับ ก็ งัดทิ้งได้เลยนะครับถ้าเกิน2 อาทิตย์แล้วยังไม่มีโผล่ขึ้นมาจากดินนะครับแสดงว่ามันต้องผิดพลาดอะไรสักอย่างนะครับ เขาไม่ได้ใช้เวลานานขนาดนั้นในการงอกนะครับอ้อย ถ้าเกิน2 อาทิตย์อ้อยยังไม่งอกเนี่ยแสดงว่า มีโอกาสที่เขาจะไม่งอกเลยนะครับ นี่นะครับ แต่บางครั้ง มันจะออกแต่รากก็มีนะครับแต่ว่าถ้าตาเขาไม่ดีตาบอดหรือตาไม่สมบูรณ์มันจะงอกแต่รากเวลาเราถ้ามันนานๆไปสักเกิน2 อาทิตย์เรางัดขึ้นมาดูเราจะเห็นว่ามันงอกแต่รากนะครับ มีแต่รากแต่ไม่มีหน่อขึ้นมานะครับมันจะเป็นอย่างนั้น อีกกรณีหนึ่งถ้าเราฝังลึกเกินไปนะครับเราปลูกอ้อย ปลูกลงท่อนพันธุ์นี้เราขุดลึกเกินไปแล้วเราดินกบหนาเกินไปมันจะขึ้นช้านะครับ ขึ้นช้ามากเพราะฉะนั้นเวลาไปปลูกก็ ถ้าปลูกลงแปลงเลยก็อย่าไปฝังลึกนะครับเอาแค่ดินกบหน้าก็พอ ไม่ให้เขาโดนแสงแดดก็เพียงพอแล้วนะครับ แต่ก็ช่วงแรกๆก็อย่าให้ขาดความชื้นนะครับแต่ว่าก็อย่าให้ ชื้นมากเกินไปก็เหมือนกันน้ำขังก็ไม่ดีนะครับ มันแฉะมันจะไม่เกิดนะครับโดยเฉพาะหน้าฝนนี่ ถ้าจะชำไว้ก่อนก็ดีก็จะดีมากๆแต่ต้องหาพื้นที่ที่มัน สูงๆนะครับน้ำไม่ขังแบบว่า โดนฝนแล้วก็น้ำไหลหนีเลยนะครับ ไหลออกไปเลยนั้นจะดี แต่ถ้าปล่อยให้ดินแฉะนี่ เน่าเลยนะครับไม่งอกนะครับ เอาให้พอดีพอดีนะครับ เพราะปัจจัยที่ทำให้อ้อยงอกได้ดีก็ นอกจากท่อนพันธุ์ที่สมบูรณ์แล้วก็เกี่ยวกับ วิธีการเพาะวิธีการปลูกด้วยนะครับ ความสมดุลของความชื้นด้วย ครับผมก็ ฝากไว้นะครับสำหรับคนที่ สนใจท่อนพันธุ์ก็ สั่งไปแล้วก็อยากให้ปลูกได้ เกิดดีงอกดีแล้วก็ได้อ้อยที่สวยๆกันทุกคนนะครับ ถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับการเพาะหรือว่าการปลูกหรือว่า ยังไงก็สามารถ โทรมาคุยกันได้นะครับเบอร์ 0624103055 หรือว่าแอดไลน์มาที่เบอร์นี้แหละครับ062นี่แหละ เป็นเบอร์ของบ้านสวนหนึ่งนิรันดร์นะครับ ครับผมก็ขอบคุณนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สั่งท่อนพันธุ์วันนี้ก็จะไปจัดส่งให้นะครับขอบคุณครับ